สวัสดีครับสำหรับวิธีเปลี่ยนหน่วยวัดระยะทางหรือหน่วยน้ำหนักใน Blender 4.5 ก็จะเริ่มต้นจากคลิกไปที่ปุ่ม Scene ที่อยู่ที่บานหน้าต่างทางด้านขวามือของหน้าจอ จากนั้นไปที่หมวด unit คลีออกนะครับ แล้วก็จะพบกับหน่วยวัดในรูปแบบต่างๆ เช่น rotation หรือว่าการหมุนแกน length ความยาวหรือว่าระยะทาง mass น้ำหนัก แล้วก็ time หรือว่าเวลานะครับสำหรับในเคสนี้ผมจะลองเปลี่ยนระยะทางจากกิโลเมตร ไปเป็นเมตรนะครับ ตอนนี้หน่วยวัดของวัตถุ เช่นกล่องสี่เหลี่ยมที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นเมตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดการแสดงผลขนาดหรือระยะให้กับวัตถุก็จะไปที่ Edit Mode ก่อนนะครับ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Mesh Edit Mode และดูให้แน่ใจว่า Edge Length ได้ถูกติ๊กเลือกเอาไว้นะครับ แบบนี้ แต่ลองสังเกตดูที่โมเดลนะครับ ในส่วนที่เราคลิกเลือกก็จะมีลักษณะของหน่วยแสดงผลปรากฏขึ้นมานะครับ เช่นตอนนี้เลือกทำงานกับเส้น Edge คลิกที่เส้น Edge ทางด้านขวามือ ก็จะปรากฏเป็นหน่วยวัด 2 เมตรปรากฏขึ้นมา หรือถ้ากดแป้น A เพื่อเลือกวัตถุทั้งหมด ก็จะมีตัวเลขแสดงระยะหรือขนาดในพื้นที่ส่วนต่างๆ โอเคครับ ก็หวังว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่สนใจไม่มากก็น้อย ไว้ยังไงพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับในครั้งนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ